สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้น้ำขึ้นเยอะมากเรือ สองลำเลยดึงกันแบบเป๋ๆเลย เรื่องวีดเลยนะคะ ดึงเรือหนักออกจากนครหลวงมาผ่านวัดพนัญเชิงท่านผู้ชม เอ็นมันใหญ่ท่านผู้ชมแล้วก็หนักด้วย เสียงเรือส่งท้ายกำรามนะเดี๋ยวเรามาดูเรือส่งท้ายกันนะคะ เรือเหล็กเป็นของภาคภูมิทวีทรัพย์นะคะท่านผู้ชมกับมรกตนาวา มีเรือตรงท้ายนะแต่ไปดึงอยู่ฝั่งนู้น อ้าวมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว พี่กัปตันเปลี่ยนเชือกเอง <laughs> ถ้าทางเด็กเรือยังไม่คล่อง <laughs> เชือกก็หนักนะคะท่านผู้ชม <laughs> เขาดึงไว้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเรือโป๊ะลำสุดท้ายมันเหวี่ยงไปฝั่งโน้น อย่าไปโดนร้านอาหารฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นมากเลย น้ำขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นทุกวันเลย เริ่มกลับมาขึ้นอีกแล้วนะจากลง เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปแล้วนะคะ